โอเคค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ
กล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้หน่อย
น้องไปพักก่อน
กล้องนี้นะ ขอกล้องนี้ค่ะ
ไม่กล้อง
ตรงนี้หน่อยกล้องนี้ขอบคุณค่ะ มองก็เหรอ
ขอกล้องนี้หน่อยหนึ่งสองสาม
โอเคนะ โอเคนะ เรียบร้อยนะคะ
บวงสรวงพี่นักเลงที่รักเป็นไงบ้างครับ
เป็นเกียรติครับดีใจมาก ๆ เลย จริงๆต้องบอกว่าได้ทำงานกับทั้งทาง DND ด้วยครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้จัดที่เป็น creator ชั้นนำเนาะแล้วก็มีความเป็นแบบ showbiz ด้วย เพราะฉะนั้นจริง ๆ ด้วยความมั่นใจในการทำงานครั้งนี้ค่อนข้างทำให้รู้สึกว่าวางใจในการทำงานด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทีมต่างๆรวมถึงทีมนักแสดงเราได้มีนปิงที่ถือว่าเป็นคู่ใหม่ แต่ว่าก็คนเรียกร้องนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันจริงๆมีคนติดตามเนี่ยกดจองบนแอปพลิเคชัน iQIYI มากที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับในประวัติศาสตร์วงการซีรีส์วายเลยที่ทำให้คนแบบทั้งโลกเนี่ยรอคอยมากที่สุดครับผม
สำหรับเนื้อหาเรื่องนี้มันจะสื่อถึงอะไรประมาณไหนครับพี่นักเลงที่รัก
เนื้อหามาทางผู้กำกับได้เลยครับ
ก็เป็นเรื่องของ เด็กคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีสังคมไม่มีเพื่อนนะครับ แล้วก็เล่นเกม แล้วก็ได้ไปเจอกันกับตัวพระเอกในเกม แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีอาชีพอะไรอะไรเงี้ยก็คือเป็นการเจอกันโดย ประมาณเนี้ยครับ
อย่างตัวบทหรือความสนุกมันจะไปคอยที่ตรงไหนมันเหมือนจะมี
มันมีความท้าทาย
โลกของเกมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ความสนุกมันก็อยู่ที่ว่า สองคนที่เจอกันไม่รู้ว่า คนหนึ่งเป็นนักเลงคนหนึ่งเป็นนักเรียน นะฮะแล้วก็คือเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่พอเกิดความรักมันก็จะมีเรื่องของโลกของนักเรียนที่เข้าไปอยู่ในนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นโลกที่แตกต่าง นะฮะแล้วก็มาเจอกันแล้วก็ได้เรียนรู้กันว่าทีเนี้ยนักเรียนจะทำให้นักเลงกลับมาเป็นคนธรรมดาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
มีสองโลกของตัวละครมาเจอกัน
ใช่ครับใช่
ผมว่าเรื่องนี้ครบรสนะ จริง ๆ แล้วเราเห็นทั้งแบบความ romantic comedy ด้วย เราเห็นรสแอคชั่นที่ค่อนข้างแข็งแรง วันนี้ที่คุยกับผู้กำกับและก็ทีมงานก็ทุกคนก็ยืนยันครับว่าจริงๆ เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นที่น่าสนใจจากเรื่องนี้แน่นอน แล้วก็รวมถึงซีนรักร้อนแรงต่างๆ ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยเห็นหรือเคยได้ยินนิยายเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยจะไม่ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนครับ
มันจะดิ่งไปถึงแบบดราม่าอะไรเครียดๆอย่างนี้ไหมครับหรือว่ามันมีอย่างอื่นมาด้วย
ผมว่าเราจะเห็นจุดที่ท้าทายทั้งในมิติของคนดูครับ แล้วก็ในมิติของ Presentation ของนักแสดงเองด้วยอะอยากให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนติดตามเลยเพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้อุตสาหกรรมซีรีส์วายได้เห็นมุมมองที่น่าสนใจใหม่ๆมากขึ้นในการทำงาน
ใช่ครับมีแอคชั่นนิดมีประมาณสัก 20% ของเรื่องครับ
ไม่นิดหน่อยนะอย่างนี้ไม่นิดหน่อย
ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ มาถึง มีนครับกับ
ครับ
บทของทิวของเรายังไงบ้างครับที่นักเลงนี่คือนักเลง
ใช่ครับก็เป็น character แรกที่เล่นเป็นบูครับเพราะไม่เคยเล่นบูมาก่อนเลยก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นครับแล้วก็มี ตอนที่ทำงานครับก็มีแบบผู้มีแบบประสบการณ์แบบว่ามีพวกสตันท์แมนอะไรก็มาสอนในเรื่องก่อนเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายบทบาทหนึ่งครับ
ต้องบูแอคชั่นเยอะไหมครับพี่ทิวของเรา
ก็มีบูก็มีพอประมาณครับพอประมาณ
ถอดเสื้อเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าถอดหรือเปล่า
พี่กายอ่ะ
เห็นภาพตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ
เออเห็นแล้วดูแล้วครับ trailer คือตอนนี้คือยอดใน trailer อะไรมันก็พุ่งไปแบบครึ่งล้านไปเรียบร้อย
ใช่ครับ 500,000 กว่าแล้วครับผม
500,000 กว่าแล้ว กระแสดีเรายังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็โล่งโล่งอกมากกว่าเพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่ากระแสจะไปในทิศทางไหนแต่พอแบบกระแสตอบรับดีเราก็รู้สึกว่าแบบ ที่เราทำมากับทีมงานทำมาทุกคนก็รู้สึกว่าก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งครับผม
บู๊หนักไหมสำหรับตัวมีนหรือตัวพี่ทิวเองครับในเรื่อง
ก็สำหรับผมถือว่า ถ้าในเรื่องอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นคิวการถ่ายอะไรเงี้ยก็มันก็ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวันในแต่ละซีนครับผม
อ๋อครับ น้องปิงนะครับกับน้องกายเนาะในเรื่องยังไงบ้างครับเราเป็นเด็กแบบค่อนข้างจะออกไปทางเนิร์ดใช่ไหมลูกเป็นเด็กสังคมแบบเข้าสังคมไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรา
ก็ ก็ ไม่น่าเนินนะฮะก็กายก็คือเป็นเด็กทั่วไปก็อย่างที่พี่โดมบอกคือเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีสังคมก็เลยไปเล่นเกม
เออ เออ ครับ
แล้วก็เลยไปเจอ
ครับ
ใช่ก็ประมาณนี้
บทบาทของเรามันโตขึ้นหรือมันอะไรขึ้นไหมครับกับบทตัวนี้ที่เราได้รับพี่นักเลง
คือถ้าใน การที่ผมตีความของผมเองผมว่าดูโตขึ้นจากเรื่องที่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีมุมเดิมๆจากเรื่องที่แล้วอยู่
อืม
ครับ
อืม มันยากไหมเหมือนมันต้องเล่นกับแบบว่าโลกของเกมแล้วเข้ามาเจอของ จริงอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันไหมอย่างนี้ไหมครับ
ก็มันต้องใช้จินตนาการสูงนิดนึงใช่ครับ
เออ
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ หรือเปล่า
เรื่องนี้ เรื่องนี้ค่อนข้างแบบถ่ายทำรวดอย่างรวดเร็วเลยด้วยเหมือน
<laughs> เร็วครับเร็วมากครับเรื่องนี้
เออเร็วมากเลย
2 เดือนเสร็จเลย
เออ
ใช่
กับฉากแบบจิ้นฟินแน่นอนแหละมันหลายคนแบบคาดหวังเห็นตั้งแต่แบบไปก่อนการตรงระเบียงอันนี้คือต้องมีมากกว่านี้ไหม อ้าว <laughs> ยังไงล่ะ
ก็ มีใกล้ครับใกล้มีแน่นอนครับ
เออ เออ คือเริ่มงานกันเรื่องที่สองแล้วมันมีเขินหรืออะไรกันไหมมีปิงเราคู่เรา
ไม่
เอาจริงๆผมว่ามันไม่เขินแล้วนะครับตอนนี้คือ มัน เป็นความชินไปแล้ว
โอ้ ถ่ายทำมีฉากอะไรที่แบบว่าเออมันยากหรือมันต้องแบบอะไรอย่างนี้เรามีไหม
จริงๆมันก็ บางทีมันไม่ได้อยู่แค่ ในซีนแต่ละเรื่องที่เราเล่นบางทีมันอยู่ที่อุปสรรคภายนอกว่าอ่ะเดี๋ยวมี
ฝนจะตกไหม
เอออะไรพวกเนี้ยใช่ครับแบบ หรือว่าอาจจะมีเสียงอะไรที่มันมารบกวนสมาธิเราอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคด้วยใช่ครับ
ครับอ่ะของคุณ ไงบ้างครับอ่ะพี่ก่อน
ครับก็
ครับเรื่องนี้คือเป็นเหมือนตัวอะไรตัวแทรกหรือตัวอะไรยังไงครับของเรากับบทที่
ตัวแทรก
ตัวแทรกระหว่างเขาเขาบอกไปเออไปแทรกระหว่างเขา
วานครับบทบาทของเรา เออ เป็นอะไรยังไงเป็น
แต่ผมมาก่อนนะครับ
เออ อ๋อ
เอ้ย
ไม่ได้แทรกนะ
ไม่ได้เป็นตัวแทรกอะไรใช่ไหม
ไม่ได้แทรกครับ
อ๋อมาก่อน
มาก่อน
แล้วก็มีคนแย่งไปเหรอ
เออ
ก็ต้องรอดูครับว่าจะโดนหรือเปล่า
เอ้ย
เออ
<laughs> ครับก็
บท
บทวานเป็น
วาน
character วานเป็นคนที่ nice กับทุกคนเป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
friendly มากๆเวลาเจอใครไม่ว่าใครจะแปลกหน้าหรือว่าคนเดิมๆอยู่แล้วเราก็จะเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ในทุกกลุ่มเราจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมากๆแล้วก็เป็นคนที่ nice กับทุกคนใช่ครับก็เลยทำให้ ชีวิตของวานมันเหมือนมีแต่ความสุขเนาะมันเหมือน มีความสุขมี ทุกคนมีทุกอย่างพร้อมใช่ครับแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าในเรื่องเราจะ มีความสุขจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนจบ ต้องไปลุ้นกันเนอะว่าเอ๊ะวานจะเป็นอะไรยังไงบทสรุปสุดท้าย
<laughs> ต้องไปลุ้นครับ ใช่ครับ
อ๋ออ่ะลิต้าคุณเจ๊ไผ่ค่ะ
ลิต้า
เจ๊ไผ่ค่ะก็
เจ๊ไผ่ค่ะยังไงบ้างครับบทของคุณ
ห้าวมากก็คือแทบจะไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเป็นผู้ชาย100%เต็มสำหรับเรื่องนี้
เออ เออ
ห้าวมากค่ะก็ภูมิกับปั้นอย่างดี
อืม อืม
บูสุดๆขี่บิ๊กไบค์อีกต่างหาก
โอ้
ค่ะ
คือหนักหรือว่าอะไรไหมสำหรับบทของเจ๊ไผ่ที่เราได้รับ
ก็เป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะก็
เออ
ค่อนข้างไม่ไกลตัวมากเท่าไหร่เพราะเราก็เป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้ว
อืม ห้าวอยู่แล้ว
ก็ได้ค่ะได้
เออทำไมคนต้องมาดูแล้วก็อินกับบทเจ๊ไผ่ครับ
ก็คือเราเนี่ยมีแก๊งสเตอร์ไง
อืม
แบบว่าแก๊งเล่นเกมกันส่วนเราก็จะเป็นเจที่แบบก็ขึ้นชื่อว่าเจในแก๊งนะคะ
โอเค เออ
ก็จะค่อนข้างจะ เกรี้ยวกราดแล้วก็เหวี่ยงวีนค่ะก็ รอดูคำแปลกๆได้
อืม
อืม
ค่ะ
กับของเจ๊ไผ่เนาะ
ค่ะ
อ่าครับอ่ะอยากให้พี่แบบฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์พี่นักเลงที่รักครับจะได้ชมกันเมื่อไหร่ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เชิญกันนะครับ เดี๋ยวผมพี่เสริมต่อ
อ่ะ
โอเคได้ครับ
พี่
ครับก็ <laughs> เขิน
เขินใช่ไหม
ก่อนครับก็
ครับ
MyDearGangsterOppa นะคะพี่นักเลงที่รักครับสามารถรับชมได้บน iQIYI ที่เดียวเท่านั้น พร้อมกันทั่วโลกนะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครับผมก็เริ่มวันที่ 26 ตุลาคมนี้แล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันมากๆ แล้วก็แน่นอนครับว่าสำหรับสมาชิกแบบ VIP ก็สามารถแบบติดตามชมได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเลยบน iQIYI นะครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนครับมารับชมพร้อมกันนะครับในเวลา 2 ทุ่มวันพฤหัสนี้ครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ
เอาเลยครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เออ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
insert ถ่ายรูปหน่อยนะครับ insert ถ่ายรูปนะครับ เล่นได้เลย